แต่เสียดายไม่มีลาบดิบ มีแต่ลาบสุก โอ้โห เสียดายมาก มีไก่ด้วยนะ แล้วมีผัดเต้าหู้จ้า
คือพวกเราดูกับข้าวแล้ว พวกเราไม่อยากกินอ่ะแม่
ใช่ค่ะแม่
ฟิลเมื่อกี้แม่ถามลูกแล้วนะ ว่าหนูจะกินอะไร ดูซิให้แม่ซื้อมาแล้วก็ไม่กิน
แม่เดี๋ยวหนูอะไปหาซื้อขนมเองพี่ฟิล์มก็ไปด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่ ช่วงนี้ฟิล์มรู้สึกว่าไม่อยากกินข้าว
ก็ได้สองคนนี้เรื่องมากจริงๆ ไปแล้วก็รีบกลับบ้านด้วยนะ อย่ากลับมืดนะ
ได้ค่ะแม่เดี๋ยวรีบไปรีบกลับนะคะ
ไปกันฟิล
กับข้าวก็น่ากิน สองคนเนี้ยทำตัวมีพิรุธจริงๆ ดูสิ มีแต่ของดีๆทั้งนั้น ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากินเอง ก็ดีเหมือนกันนะ ไม่มีคนแย่งกินตับ ถ้าเป็นลาบเลือดนะ จะดีกว่านี้เลย